เฟืองที่ให้ อั่น พ่อน้องหลีดขนก็ให้ บ่ได้ให้ขนเบิดดอกพี่น้องเอ้ย สงสารเธอ เธอเมื่อย กับมื้อวานนี้ก็พากันมาขนขึ้นอีก กับอีเอื้อยกับทีมงานช่าง ขนขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็ปะไว้ให้งัวกิน นี่ ไม้เธอก็บ่ได้เอาเมือเลยได๋ แย้งเธอยังถิ้มไว้หั้นเลย เลิกสนใจคนอื่น เลิกช่วยคนอื่น แล้วหันมาช่วยตัวเอง ทำหน้าที่ตัวเองให้มันเต็มที่ ให้มันเสร็จ ให้มันดูดี เนาะพี่น้อง สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยามมื้อเช้ามื้อนี้บ่ได้ลมเลยมื้อนี้ แต่อากาศเย็น <coughs> ย้ายไฟเจ๊ดำ จากหลักนี้เข้าไปไว้อยู่ป่าเลย ไปแคมป่าเลยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าย้ายเอาเข้าไปน่ะห้าร้อยบาท โอ้ สายไฟบ่ถึงบาดนี้ต้องมาต่อสายไฟอีกห้าร้อย พอดีเป็นพันหนึ่ง ช่วยเจ๊ดำไปสองร้อยห้าสิบว่ะ มื้อวานนี้ แต่ล่าสุด ล่าสุดเจ๊ดำไปสั่งหลัก เออ เสา เสาเหล็กนี่เดะ ห้าต้น ต้นละพันบาท เป็นห้าพันบาท ป๊าดโตอีเจ๊ มันจะได้เสียอีกห้าพันบาทเหรอ <coughs> มาเบิ่งงานตัวเองดีกว่า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายหลายพี่พี่ทุกคนที่ สนับสนุน บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอบคุณทุกคน
ที่เสือลำที่มันเป็น
ฮะ ยังก็ลง
ที่ที่เสืออะไรมันเป็นอะไรบ่เห็นแจ่มมันเป็นอะไรจางกเลยกเลย
จะผสมน้ำหลายบ่
บ่ได้ผสมยาแล้วผสมน่ะ
เออ
มันเป็นอะไรเอาที่เลย ลูกค้าห้องเรียนอะไรแล้วก็พักเนี่ย เชื่อ ว่าน่ะเฮ้ยว่ะ สีมันคือสิจางเขาแท้
มันเป็นสีจาง ทาอีกรอบเดียวก็พอแล้ว
อันนี้หน่อยที่มันท่ามันเข้มบ่ได้สองหน่วยจะท่า แต่ก็สองลังบ่ไปแห้งแล้วสี ท่าสีนี่ สีมันได้ของท่าบ่ยากนะ
มันเป็นสีจาง สีทา อั่น แผ่นเรียบ เด้นี่ เจ๊ดำสิซื้อ อั่น เสาเหล็กนี่แหละ หา สอง สาม สี่ ไปฮอดไสวะ หมอสิซื้อไปฮอดไสวะ สีรองพื้น ปูนใหม่
นี่ก็อยู่เฮือนผู้แล้ววางสูบเนาะ นี่ก็อยู่เฮือนน่ะ
เงินหยัง ฮะ
เออทั้งนี่แหละทั้งหัวหน้าคนแล้วเข้าไปนำ
มอบเงินยังเอื้อย อ๋อ จักหมื่น เอ้า ก็คณะเพิ่นเด้ เข้าไปโลดพ่ออ่อนเจ้าน่ะ เอ้า ก็สิมาเกี่ยวหยังกับเรา เราล่ะไป หัวหน้าชาวหนุ่มก็จริง แต่เราบ่ได้แม่นหัวหน้าการเงิน หึ ไปโลด ไปโลด คณะเขาเจ้าอยู่แถวนั้นแหละ เอาสีมาหั้นว่าสิทาสี
ต้องเลยเจ้า
เข้าไปโลดนะ ยังสิมายากนำเราอยู่ เอาแนวมา เนาะ เออ อ้อ
ยิบบังบ่อัน งัวตัวเขาต้องเก่าแล้ว
มันห้อมตัวนี้สิ ตัวนี้มันแมทสิบห้า
ลูกเสียแล้วบ่าวเราเมื่อเทิงกัน
ละลาย ตัวนั้นก็ได้ เม็ดสิบห้าง่ายตัวนั้นใกล้สิบหกแล้วมันถือโลดง่ายไปเส้นหนึ่งถือกัน ตัวนี้ตัวนี้เม็ดสิบห้า เนาะ ง่ายตัวนี้เข้ากันเลยง่าย
ฮอดไสแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ปรับพิรุธนะก็ ได้บ่ล่ะ
เออง่ายก็ตัวเดียวนี่แหละ โอ้ย
เอื้อยเพิ่นสิไปมอบเงินเข้าวัดบ่
ง่ายแต่ตัวเดียวตัวนี้มันมาง่ายมา
เจ้าภาพเจ้าศรัทธามาทางใด
ไปเส้นหนึ่ง ตัวนั้นมันกว้างเส้นหนึ่งตัวนี้มันโน้มเส้นหนึ่งง่ายตัวนั้นไปเส้นหนึ่งผู้ที่เข่ากันเลย แม่นแล้ววะ
คนเบิ่งก็รอลุ้นว่ามื้อใดสิแล้ว <coughs>
เอาก็ได้ไปเฮ็ดต้นนี้ก็ ตัวได้ก็เอาหวัดไปที่นี่
เจ้าของก็รอลุ้น เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จตัวอาคาร เสร็จตัวอาคารแล้วก็ ภายนอกอีกเดะบัดนี้ ป๊าดโต บ่อนนอนซุนี้บ่ได้เก็บเลยบ่สู ดูพู้ อากาศมื้อนี้พอดีเลยมื้อนี้ บ่ลม สีมันจางโพดเราว่า มันเป็นสีเท อั่น ทาเพดาน ทาแผ่นเรียบ
เจ้าเสียวเพิ่นมาจากทางทางหนึ่งบ่
ทางน้อย
ทางน้อย
ทางน้อยทางหนึ่ง ทางใหญ่ทางหนึ่ง
เสียวเพิ่นไหน
อือ
อยู่ทางน้อยหรือทางใหญ่มากนะใช่
ทางน้อย
เอาเนาะ
ตัวลำสีอีกบ่เดี๋ยวนี้นะ
อยู่คะ
อ๋อลำชีบ่ สามเถื่อที่เถื่อเลย
อันตัวนี้เด้อันตัวผนังนี่สีเดียวกันนี่บ่
สีเดียวกันมันอาจสิเข้มกว่าเราว่า
อยู่ใช้สถางเป่าคนน่ะ มาแบ่งสีรองพื้นนี่
<coughs> ถังเปล่า
บ่ตัวนี้บ่ตัวเม็ด ตัวเม็ดตัวนี้
สิแล้วอยู่บ่น้อเหล็กมื้อนี้เนาะ เหล็กจะเสร็จไหมวันนี้
ง่ายมาเส้นหนึ่ง ง่ายตัวนี้มาเส้นหนึ่ง
หือ
ตัวนี้แหละตัวง่าย ตัวนั้นแหล้วยังว่าง่ายไปเส้นหนึ่งเลยคือกันเลย
มาพี่ได้แล้ว
เหลือแล้วแล้วบ้านไปตัวนี้ได้หมด ง่ายมาเส้น
จากลากันเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายหลายเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบคลิปเนาะ สบายดี
เออนี่นี่